มาครับท่านผู้ชม รีบออกจากบ้านมาแต่เช้าเลยหนึ่งกลัวฝนตกครับผมสองเอ่อคุณลูกค้านัดดูทรัพย์นะแล้วก็เดินทางมาจากกรุงเทพนี่แหละแล้วเออเจ้าของทรัพย์ตอนนี้ยังเดินทางมาไม่ถึงนะเพราะว่าเขาต้องมาเปิดบ้านนะเออบ้านหลังนี้เดิมนะครับเจ้าของทรัพย์เนี่ยตั้งราคาไว้ที่หกห้านะท่านผู้ชมนะก็มีการขยับราคาลงมาเหลือเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับบ้านหลังนี้ยังอยู่นะมีคุณลูกค้าหลายท่านเนี่ยเออให้ความสนใจกับบ้านหลังนี้นะเออเบื้องต้นเนี่ยบ้านนะครับเออถ้าเกิดเราจะรีโนเวทเนี่ยน่าจะรีโนเวทเออในส่วนของด้านล่างนะเพราะว่าด้านล่างเป็นปูนเนาะเราก็ทาสีสมัยส่วนเออห้องน้ำเนี่ยเป็นส้วมซึมแล้วก็เปลี่ยนเป็นชักโครกนะครับบ้านประกอบไปด้วยสามนอนหนึ่งน้ำและหนึ่งครัวท่านผู้ชมแล้วบ้านเนี่ยติดกับถนนสองด้านนะท่านผู้ชมนะ นี่นะเดี๋ยวผมให้ชมในส่วนของบ้านนะนี่นะ เป็นบ้านไม้นี่แหละท่านผู้ชมนะ แล้วก็บ้านเนี่ยติดถนนอันนี้เป็นถนนซอยนะรถวิ่งสวนกันได้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นถนนด้านหน้านะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะ เออพิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านโฮ่งอำเภอบ้านโฮ่งนะท่านผู้ชมนะจังหวัดลำพูนนะเนี่ยนะเออด้านหน้าเนี่ยชาวบ้านเขาเออซื้อของกันอยู่นะเป็นรถกับข้าวนี่แหละเนี่ยนะด้านหน้าเนี่ยนะ เนี่ยนะบางทีเออในลักษณะเอ่อการที่เป็นหมู่บ้านอย่างเงี้ยข้อดีคืออะไรท่านผู้ชมข้อดีคือเราไม่ต้องออกเดินทางไปตลาดนะอ่าเพราะว่าจะมีรถกับข้าวเนี่ยมาถึงที่มาถึงในหมู่บ้านเลยถึงเวลาเนี่ยมาปุ๊บเขาจะบีบแตรเนี่ยชาวบ้านก็จะมาลุมล้อมแล้วก็มาซื้อกับข้าวกันนะเนี่ยนะเป็นพวกขนมพวกกับข้าวเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยนะด้านหน้าเนี่ยรถสามารถวิ่งสวนกันได้นะแล้วก็ตรงนี้ในถนนซอยเนี่ยก็วิ่งสวนกันได้นะครับมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะเนี่ยนะท่านผู้ชมนะเนื้อที่ทั้งหมดเก้าสิบหกตารางวาครับผมบ้านเป็นบ้านไม้สักนะเอ่อแล้วก็ราคาเนี่ยปรับลงมาเหลือเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่น นะท่านผู้ชมนะอ่าตอนนี้เจ้าของทรัพย์ยังเดินทางมาไม่ถึงนะอันนี้ผมทำคลิป เอ่อคร่าวๆให้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับที่ท่านที่มีความสนใจนะเอ่อก็สามารถเข้าไป กดลิงก์ด้านล่างนะครับเพราะว่าคลิปยาวผมทำไว้แล้วท่านผู้ชมกดลิงก์ด้านล่างได้เลยอ่าก็จะมีคลิปยาวนะครับอ่าโอเคนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับผม